สวัสดีครับ ออกตัวแรงก่อนเลยว่าไม่เคยอ่านนิยาย ไม่เคยดูหนังต้นฉบับ และไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับ Dune เลย รู้แค่เพียงว่าสร้างจากหนังเก่าช่วง 80 ซึ่งแอดก็ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ แล้วรู้มาอีกเล็กน้อยว่าหนังเกี่ยวข้องกับทะเลทรายอะไรเทือกนั้น คำถามมีอยู่ว่า แล้วทำไมแอดถึงเลือกจ่ายเงิน 220 บาทเพื่อดู Dune แทนที่จะไปดูหนังที่เข้าฉายพร้อมกันอย่าง Fast 9 หนังภาคต่อสุดฮิต หรือหนังผจญภัยที่ดูได้ทั้งครอบครัวอย่าง Jungle Cruise เหตุผลหลักๆของแอดมี 2 ข้อครับ 1 คือ Dune กำกับโดยเดอนี วิลเนิฟ ซึ่งแอดชื่นชอบสไตล์การกำกับของเขามากๆจากหนังเรื่อง Arrival และ 2 คือรายชื่อทีมนักแสดงที่ขนทัพกันมาแบบจุใจ แต่ละคนนี่เด็ดๆทั้งนั้น 2 ข้อนี้คือเหตุผลหลักที่แอดตัดสินใจดู Dune ครับ ทีนี้พอตัดสินใจจะดูจริงๆ ก็เลยตามอ่านรีวิวช่วงที่หนังเปิดฉายที่เวนิส หลายเสียงลงความเห็นว่านี่คือสุดยอดหนังไซไฟในรอบ 10 ปี แต่ใช่ว่าทุกคนจะชอบ บางคนบอกว่าใครที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ Dune แนะนำว่าก่อนดูให้อ่านเรื่องย่อก่อนดูก็จะดีไม่น้อย เอาละครับ ถ้าเขาแนะนำมาอย่างนี้ แอดก็เลยต้องไปหาเรื่องย่อมาอ่านนิดหน่อย และได้ใจความมาว่า Dune เป็นหนังไซไฟที่สร้างจากนวนิยายสุดคลาสสิกของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ต เล่าเรื่องราวของสไปซ์ทรัพยากรที่มีมูลค่ามหาศาลของดาวอาราคิส จักรพรรดิพาดิชาก็เลยมอบหมายให้ตระกูลสูงศักดิ์อย่างตระกูลอาเทรดิส ไปดูแลและเก็บเกี่ยวสไปซ์ที่หัวเมือง แต่แท้ที่จริงแล้วมันคือแผนของจักรพรรดิที่ต้องการรวบอำนาจของเลโทอาเทรดิส รับบทโดยออสการ์ไอแซค รวมถึงการกำจัดพวกฟรีเมน ซึ่งเป็นผู้ครองทะเลทรายแห่งอาราคิส พอลอาเทรดิส รับบทโดยทิโมธี ชาลาเม่ ลูกชายของเลโท และเจสสิก้าอาเทรดิส รับบทโดยรีเบคก้าเฟอร์กูสัน พอลเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด เขาถูกฝึกให้ใช้วิชาแห่งเสียงโดยแม่ของเขา และชาวฟรีเมนเชื่อว่าพอลคือคนที่ถูกเลือก แต่อุปสรรคใหญ่หลวงของมหากาพย์ครั้งนี้ก็คือ บารอนวลาดิเมียร์ ฮาคอนเนน ที่รับบทโดยสเตลลัน สกาสการ์ด และกองทัพของเขาที่พร้อมจะกำจัดตระกูลอาเทรดิส และชาวฟรีเมนให้สิ้นซาก เรื่องราวหลักๆก็จะประมาณนี้ครับ แต่เอาเข้าจริง รายละเอียดและปลีกย่อยมันมีเยอะกว่านี้มาก 30 นาทีแรกของหนังถือว่าเป็นเรื่องท้าทายสำหรับคนที่แทบไม่รู้อะไรเลยอย่างแอด แต่พอเราเริ่มจดจำตัวละคร ชื่อสถานที่และประเด็นของเรื่องได้ หลังจากนั้นหนังก็จะเสิร์ฟความอลังการทั้งงานภาพ งานเสียง งานแสดง และเนื้อหาให้เราแบบไม่มีหยุด พูดตรงนี้เลยว่าเป็นประสบการณ์การดูหนังในโรงภาพยนตร์ที่คุ้มค่าที่สุดเรื่องหนึ่ง จุดนี้ต้องยอมใจผู้กำกับจริงๆครับ หนังสเกลใหญ่มาก ประเด็นก็ใหญ่มากด้วย แต่ผู้กำกับทำได้และทำได้ถึงด้วย เริ่มที่งานภาพที่วิจิตรงดงามอย่างกับงานศิลป์ เทคนิคพิเศษที่เนียนตา และไม่ได้ใช้อย่างพร่ำเพรื่อ ดนตรีประกอบของฮันซิมเมอร์ที่โดดเด่นและสมบูรณ์แบบ ส่งเสริมตัวหนังทุกฉากทุกซีน ยกให้เป็นผลงานระดับ masterpiece ที่เวทีออสการ์ไม่ควรมองข้ามครับ ต่อมาคืองาน production ระดับพรีเมียม เสื้อผ้าหน้าผมคือเหนือระดับมาก พูดเลยว่า Dune ควรเข้าชิงออสการ์ในส่วนของงานสร้างทุกสาขาเลยก็ว่าได้ครับ บทหนังเขียนดีมากครับ บทพูดของตัวละครมีนัยยะแอบแฝงและสละสลวย จุดนี้ต้องชื่นชมทีมแปลไทยด้วย แปลดีสุดๆ มาต่อที่การแสดงครับ ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังรวมดาราฝีมือดีไว้คับคั่ง อาจจะไม่ใช่เบอร์ต้นขนาดนั้น แต่เรื่องฝีมือการแสดงนี่หายห่วงเลย เล่นดีทุกคน ที่เด็ดที่สุดขอเริ่มที่รีเบคก้าเฟอร์กูสัน สวยจนละสายตาไม่ได้ครับ ขึ้นกล้องมากๆ โดดเด่น เคมีแม่ลูกระหว่างเธอ กับทีโมธีชาลาเม่คือดีมาก ต่อมาคือทีโมธีชาลาเม่ คนนี้คือไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ มีเสน่ห์ในทุกบทบาท เล่นบทไหนก็ดูเข้าถึง บทพอถือว่าเป็นบทที่หินมาก แต่เขาก็เอาอยู่ เจสันโมโมอา แอดขอให้คำเดียวสั้นๆครับ โคตรเท่เลย และคนสุดท้ายนี่เซอร์ไพรส์มากครับ สเตลลัน สกาสการ์ดในบทบารอนวลาดิเมียร์ ฮาคอนเนน ตอนแรกนั่งนึกอยู่นานว่าเขาคือใคร ที่แท้เป็นเพราะสิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่า makeup และ visual effect นี่เอง แอดจำไม่ได้เลยครับ แถมเล่นดีมากด้วย สรุปโดยรวมสำหรับแอด Dune คือหนังไซไฟมหากาพย์ที่เล่าเรื่องได้อย่างถูกจริตแอด แต่อาจจะไม่ถูกใจบางคนหรือหลายคนครับ Dune ไม่ใช่หนังแอคชั่นไซไฟที่เล่าเรื่องเร็ว หรือตัดเข้าฉากแบบฉึบฉับ หนังไม่ได้บันเทิง มุกตลกแทบไม่มี แต่สิ่งที่ Dune ให้กับแอดคืองานศิลปะบนแผ่นฟิล์มครับ ทุกฉากทุกซีน ผู้กำกับเดอนีวิลเนิฟดูเหมือนจะค่อยๆปั้น ค่อยๆวาด ค่อยๆลงสี มันดูละเมียดละไมไปหมด เป็นหนังที่เข้าถึงยาก แต่ถ้าเข้าถึงแล้วคุณจะรักและหลงเสน่ห์มันมากๆ เหมือนที่แอดหลงไปแล้วแบบเต็มๆครับ หลายคนบอกว่านี่คือหนังมหากาพย์ที่ดีที่สุดในรอบ 10 ปี ถ้าสุดยอดมหากาพย์แฟนตาซีคือ The Lord of the Ring สุดยอดมหากาพย์ไซไฟก็คือ Dune ถึงตรงนี้แล้วแอดไม่ขอเถียงครับ ปีนี้ทั้งปีแอดให้เรื่องนี้เรื่องเดียวครับ เอาไปเลย 10 เต็ม 10 ต้องดูในโรงเท่านั้นนะ หนังสเกลขนาดนี้งานสร้างระดับนี้ต้องจอใหญ่เท่านั้น ถ้าจัด IMAX ได้ก็จัดเลยครับ เสียดายหนังมีรอบน้อยไปหน่อย Fast 9เอารอบไปเกือบหมดเลยครับ แต่ก็เข้าใจได้ในเรื่องของการตลาดไม่ว่ากัน แอดขอแถมอีก 2 เรื่องแบบสั้นๆครับ 2 เรื่องนี้แอดได้ดูในโรงแต่ไม่ได้ทำคลิปรีวิว เพราะช่วงนั้นยุ่งๆ ไม่ค่อยมีเวลา ไหนๆทำคลิปรีวิว Dune แล้วก็เลยขอแวะให้คะแนนย้อนหลังนิดนึง เริ่มที่ No Time to Die 007 ตอนสุดท้ายของ Daniel Craig แอดให้ 8.5 เต็ม 10 ครับ สนุกได้มาตรฐานหนังบอนด์ของพี่เครก ฉากแอคชั่นยังคงยืนหนึ่ง แต่มีติดๆอยู่บ้างเรื่องของความยาวของหนังทำให้หนังมีช่วงเอื่อยๆอยู่บ้าง รวมถึงตัวร้ายที่รับบทโดยลามี่มาเล็ก ดูยังไม่ค่อยเข้าถึงบทบาทดูไม่น่ากลัว เทียบไม่ได้เลยกับฮาเวียร์บาเดมใน Skyfall รายนั้นแค่เห็นหน้าก็ขนลุกเกลียวแล้วครับ ส่วนบทหนังก็ชอบประมาณนึงครับ ยังมีรูโหว่อยู่บ้าง แต่ก็เข้าใจได้นะ ดนตรีประกอบดีมาก เพลง No Time to Die ของ Billie Eilish ก็ดีมาก แต่ก็ยังรู้สึกว่าชอบ Skyfall ของ Adele มากกว่าครับ โดยรวมเป็นหนังบอนด์ที่ดูสนุก และปิดฉาก 007 ของ Daniel Craig ได้อย่างสมศักดิ์ศรีครับ ยกให้เป็นหนังเจมส์บอนด์อันดับ 3 ของ Daniel Craig รองจาก Casino Royale และ Skyfall เรื่องที่ 2 ที่แอดได้ดูในโรงก่อนหน้านี้คือ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings เรื่องนี้แอดให้ 9 เต็ม 10 ครับ เป็นหนังมาเวลที่สดใหม่และแตกต่าง มีความ unique สูง งานสร้างพรีเมียมมาก CG ก็ตระการตาครับ ฉากแอคชั่นและคิวบู๊ดีไซน์ออกมาได้สวยงาม รู้สึกคุ้มค่า เพราะเหมือนได้ดูหนังจีนกำลังภายใน ที่มีงาน production ระดับหนังฮีโร่มาเวล ส่วนนักแสดงก็มีเสน่ห์ทุกคนครับ ซีมู่หลิว เจ้าของบทบาท Shang-Chi สำหรับแอดคือสอบผ่านนะ การแสดงฉากแอคชั่นต่างๆ ดูดีเลยครับ บริหารเสน่ห์เพิ่มอีกนิดนึง รับรองไปได้ไกลแน่นอน แต่ที่เด็ดที่สุดก็คือเหลียงเฉาเว่ยกับอควาฟิน่าครับสองคนนี้คือโดดเด่นมาก การแสดงดีมาก โดยเฉพาะเหลียงเฉาเว่ยต้องยอมรับว่าพี่แกแอบขโมยซีนซีมูหลิวอยู่หลายซีนเหมือนกัน เรียกได้ว่าตัวพ่อเลยแหละครับ โดยรวม Shang-Chi เป็นหนังแอคชั่นแฟนตาซีที่ให้ความบันเทิงแบบครบครัน แทบจะไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเลยครับ สัตว์วิเศษในเรื่องก็น่ารัก ดูแล้วทำให้คิดถึง Fantastic Beasts อยู่เบาๆเหมือนกันนะ เอาละครับ คิดเห็นยังไงกับ Dune No Time to Die และ Shang-Chi คอมเมนต์บอกแอดได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับแอด แล้วก็บ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ